ช่างภาพ
龙体有限发展有限公司
ตื่นเต้นนะตื่นการ
叶德一先生。
บ้าเลย
接下来出场这位选手来自泰国，身高一七三，参加四十二场比赛，其中三十九场获胜，十九场 K O 对手，高边腿极为有力，肘攻吸顶。现在有请来自泰国的九。
当然咧，場上裁判亦都有我哋嘅誒評分裁判啊。咁啊，為我哋主持呢一場嘅評分裁判係一號裁判陳德興，嚟自香港嘅；二號裁判朱少華，嚟自澳門嘅；三號裁判溫成，嚟自泰國嘅。第一回合比賽即將開始。
ยืนดีตามยืนดีโอเคโอเค
สูงเอาสับเลยสับไปเลย
หมดไปเลย
ไปเลยไปเลยไปเลยทันเลยเอ้ย
สับขาไปหมด
เอ้ยเอ้ย
สับสับขาสับหน้าขา
เอ้ย
สับหน้าขา
เอ้ย
ตี
ดีดี
กระตุกดิ
ดี
สับหน้าขาไปเรื่อยสับหน้าขา
加油，中國隊加油！
สับหน้าขา
เอ้ย
แทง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 เสียบดึงดิดึงดิ
โอ้
สับหน้าขาไปเรื่อยสับหน้าขา
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ขาสูงสูงงานเสียบขา
เอ้ย
เสียบ
เอ้ยเอ้ย
ตีไปเรื่อยตี
一二三，
เสียบงานเสียบขาสูงสูง
มือสูงมือสูง
สวมหมวกสวมหมวก
เฮ้ย
กระตุกดิกระตุกตีตีดิตีดิตีดิตีข้อดิข้อดิตีข้อดิข้อดิเสียบไปเรื่อยๆเสียบไปเรื่อยๆหมดแล้วหมดแล้วขาสูงงานนวดนวดล่างนวดล่างงานเสียบเสียบเสียบ
เอ้ยเอ้ย
สูงสูง
เอ้ยเอ้ย
เสียบ
加油！
เสียบเข้าไปตีตีเข้าไป。
เรื่อยนาขานาขา
加油加油！
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
哎
เตะใกล้ๆเตะเสียบเตะ
เสียบตี
เตะเตะ
ตี
เตะเตะเสียบพอเสียบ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 ดิเสียบ
เสียบแล้ว
เดิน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 
หมดแล้วพอปากแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาปากแล้วสับสับ
สับตี
สับสับโอ้ยแทงแทงเลยเสียบเสียบตามเสียบอย่าแทงอย่าแทง
ตี
เข้าไปเรื่อยตีเข้าไปเรื่อยตีตียกยกดิตี
ต้องไปเล่งอ่ะต้องไปเล่งอ่ะมือขวางหนาไปอ่ะ
เคีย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 ทีบีเจนะคะ
เฮ้ย เฮ้ย
น้ำใกล้ใกล้ใกล้
เฮ้ย
มีน้ำมันมีน้ำมันอ่ะมีน้ำมัน
บอกเอาบอกเอา
เคลียร์เคลียร์ขาเคลียร์ขาใกล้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  แทง เฮ้ยเข้าไปเรื่อยพ่อ
เสียบ
เสียบไปเข้าไป เข้าเข้าเข้า เข้าไปเรื่อยเข้าไปเรื่อย โอ้ย
第一回合時間到，
เอาเอาไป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 
我哋每場嘅比賽係打三分鐘，每一場係打三個回合，中間休息一分鐘。
好，现在马上要进行的是第二回合，第一回合直接休息，本回合比赛时间三分钟。
มาจาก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 
好，请红黑双方来到前面中间。
คนหนักๆเลยนะ
呃，
ก็ต้องเร็วเลยจริงของว่ากลางเวทีนะ
好，最终蓝方获胜。
各位觀眾，第一場六十五分鐘嘅比賽經過第一個回合，比賽
于是为双方颁奖，掌声有请，有请王万本再次上台领奖。
อะไรเขาไม่สู้อ่ะ
好啦，我哋有請
มีสามยก
李文欣師傅
อะไรวะ
為我哋頒獎。
มันก็ได้อยู่นี่วะฮะ
ฮะ
มันก็ได้อยู่นี่เมื่อกี้
ไม่ไม่
ฮะ
สู้เราไม่ได้ลูกแข็งแกร่งเรา อะไรตีเราดีกว่าไง
อืม เราได้ลูกตีนะ
อืม
แต่ทำไมโอ้โหกลัว
王满接受接受徐女士的证书和奖杯。
好，感谢。然后请徐师傅为您颁发纪念奖杯。王满，感谢，请徐女士和刘英师傅获胜者共同颁发冠军奖杯。
เดี๋ยวไหวบ่
好，感谢祝贺获胜者，感谢王满，感谢李文清师傅，感谢徐女士，掌声
โอ้ยถ้วยสวยอะ
錯咗啊！
好，我哋影一張相先，同頒獎嘉賓影一張相。
個獎杯錯咗，換翻轉啊！錯咗個獎杯啊！一樣啊！唔係啊，嗰個冠軍一個亞軍啊，邊個攞咗攞錯咗啊！講個啫，杯攞錯咗啊！講個啫。
好，多謝晒。恭喜晒南方加入嘅獲獎，亦都多謝兩位頒獎嘉賓。
好，感谢两位颁奖嘉宾。接下来是第二场的对决。在第一场比赛当中，泰方选手发挥出色的比赛实力。那么我们依然感谢王万本中方选手的出色的发挥。接下来是一场。
สวยเลย บังนายบังไปเลยเลี้ยง เลี้ยงเลย
有请他的对手，这选手来自泰国，从十岁开始练习泰拳。